สวัสดีครับ Tamoo พาชม วันนี้พามาชมกับ Isuzu d-max 1.9 lda ตามคำเรียกร้องนะครับ รถสวยๆครับ สวยมากคันนี้ เป็นตัว Hi Lander Cab นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับคันนี้ กระจังหน้ารูปแบบใหม่ครับ 2020 ครับ สวยๆครับเขี้ยวยาวๆครับ ชุบโครเมียมครับ มีไฟตัดหมอกคู่ล่างครับ เป็นตัว Hi Lander Cab นะครับ สวยมากคันนี้ มากับล้อเดิมครับ ขอบ 17 โรงงานครับคันนี้ ยาง 255 65 R17 ครับนี่ครับ เป็นตัว Highlander ครับ เป็นตัวแคป ภายนอกครับ รถสวยเดิมครับ ไฟท้ายฮาโลเจนครับ มาพร้อมกล้องมองหลังครับ จากโรงงานครับ ตัว DDI ฟ้านะครับ ตัวนี้ประหยัดแน่นอนครับ เครื่อง1,900ครับ ใครที่กำลังตามหาหรือสนใจติดต่อไปเลยครับ 064-740-2432 ครับ ภายในครับ คันนี้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อกครับ ฝั่งคนขับเป็นกระจกออโต้ครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ครับ จอ touch screen ครับ ใหญ่ ๆ เลยครับคันนี้ มาพร้อมระบบแอร์อนาล็อกครับ เกียร์ธรรมดาครับ ภายในดำครับ เบาะผ้าสีดำครับ เดินด้ายสีขาวครับ ดูสปอร์ตสวยมากครับ ตัวนี้เป็น cab เปิดได้นะครับ ด้านหลังครับ สวยๆครับ เบาะเดิมๆครับ ไม่ช้ำไม่ย่นครับ รถสวยมากครับคันนี้ เลขไมล์เพียง 37,000เองนะครับคันนี้ ใครที่กำลังตามหาหรือสนใจติดต่อมาเลยครับ กับราคาค่าตัว 549,000 ครับเดี๋ยวพามาชมภายในห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องสะอาดใสๆเลยครับคันนี้ คอนโซลมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะครับ คอนโซลดำครับ นะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ครับ รถสวยๆครับ รอยอาร์คเดิมเม็ดอาร์คเดิมตำหนิเดิมโรงงานครับ แขนเดิมคานเดิมครับ นี่ครับ แขนเดิมคานเดิมครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับ เรา warranty ให้ครับ ครับเม็ดอาร์คเดิมตำหนิเดิมครับ รอยมาร์คโรงงานเดิมๆครับ เพิ่มความปลอดภัยด้วยปั๊มเบรก ABS ครับ เครื่องแห้งๆครับ ไม่มีฉ่ำไม่มีเยิ้มครับ รถสวยไมล์น้อยครับคันนี้ เลขไมล์เพียง 37,000ครับ ครับรอยแต้มสีเดิมๆโรงงานยังอยู่ครับ ใครที่กำลังตามหาหรือสนใจติดต่อเข้ามาเลยครับ 064-740-2432 ครับ รถคันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 540,000 กับอีก 9,000 บาทครับ กับ Isuzu 1.9 LDA ปี 2020 ครับ ตัว Hi Lander Cab ครับ แล้วเจอกัน